ทำมะม่วง เดี๋ยวพี่พิมพ์จะให้ดูมะม่วงกวนที่พี่พิมพ์กวนไว้ ชุดแรกนะคะ อันนี้เป็นชุดแรกที่มาครั้งแรกนี่ค่ะ ก็จะเป็นมะม่วงกวนแบบนี้ พี่พิมพ์จะกวนไปไว้กินที่เยอรมันนะคะ เพราะว่าทำเองกินเองนะคะ มะม่วงมันเยอะมากปีนี้ แล้วก็สุก แล้วก็ร่วง ทิ้งเยอะแยะ เราก็เลยเอามาทำการกวน ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะหวานเป็นธรรมชาติ แล้วก็พี่พิมพ์ก็จะเอาเกลือใส่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มาม้วน กินง่ายค่ะ ไม่เหนียว ไม่เหนียว ไม่มี ไม่มีน้ำตาลเยอะนะคะ ไม่มีน้ำตาลเยอะ อร่อยกลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทำแล้วก็ม้วนแบบนี้ใส่กล่องเพื่อไป สินค้าทำเองนะจ๊ะ บ้านพี่พิมพ์ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราอยู่ ยามเราปลดเกษียณเรากลับมาเราก็นี่แหละค่ะ ทำไว้กิน ทำไว้ขายบ้าง กินบ้างนะคะ มันก็ได้เยอะ เยอะอยู่ นะคะ นี่ อาหารการกินบ้านนี้ไม่ขาดนะคะ เยอะแยะมากมาย เพราะว่ามีเด็กเยอะ อันนี้เป็นขี้เหล็กจากขี้เหล็กไปเก็บมาจากต้นทางหน้าบ้านพี่ชายนู่นนะคะ อันนี้ก็เขาจะเอามาต้มกินกัน แกงขี้เหล็กกิน อันนี้ไม่พอนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเก็บอีก เพราะเมื่อเช้า เมื่อวานเนี้ยเก็บแต่ว่ายังไม่เยอะนะคะ ยังเพราะรีบไปตลาดก่อนก็เลยเอามาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะรูดแล้วก็เอาต้ม ต้มแล้วก็สับนิดๆแกงใส่หอย มีหอยแมงภู่ ไอ้มีหอยเอ่อหอยขม <laughs> มีหอยขมด้วยนะจ๊ะ เอออยู่เมืองไทยนี่ไม่ต้องกลัวอดเลยนะจ๊ะ หอยขมนี่ก็จากในคลองนั่นแหละจ้ะ อ๋อ ไหนเนาะ เอามาไว้เป็นถุงๆ เราก็ต้มสุก แล้วก็เอามาแกะไว้เป็นถุงๆ ก็ไว้ต้มกิน ก็อยู่นี่ไม่ต้องกลัวอดนะจ๊ะ ผักยาเยอะแยะ กระพงกะเพรา เมื่อวานพี่พิมพ์ก็ปลูกต้นไม้ให้ตาให้ยาย ก็มีดอกไม้ แล้วก็มีพวก ใบแมงลัก ใบโหระพานะคะ ก็สวยงามสวยงาม แล้วก็เป็นของกินไปด้วย เพราะว่าถ้าปล่อยอ่าเรี่ยราดกับดินมันก็จะรก แล้วแกก็เดินไม่ค่อยถนัด เพราะว่าหญ้ามันเยอะมันจะพันขาให้ล้ม เราก็จัดระเบียบให้ด้วยการก่ออิฐเป็น ขอบขอบริมริมแล้วก็ให้แกปลูกไป เดินดูไปด้วยปลูกไปด้วยตามภาษาผู้สูงอายุเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์จะพาไปดูเด้อ บ้านช่องพี่พิมพ์ก็จะประมาณนี้รกบ้างนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันมีเด็ก อร่อยไหมจ๊ะ <laughs> ตาย นั่นแหละเขาบ่นตาทวดอร่อยไหมจ๊ะอร่อยข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงบ้านเราเองค่ะ นี่ก็เป็นห้องตาห้องใหญ่นะคะมีทางออกสวนได้ นี่จ้ะทำสวน นี่ค่ะ พอเมื่อวานนี้ปลูกกันไว้ก็นี่แหละค่ะดอกมงดอกไม้ดอกไม้ที่นี่ไม่แพงนะคะ ก็ประมาณเจ็ดต้นหนึ่งร้อย ก็ซื้อมาปลูกให้เป็นดอกบานชื่นนะคะเป็นดอกบานชื่น หลากสีนะคะหลากสีแล้วก็จะมีกล้วยไม้อ่ะมีน้องแมว เนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยมันรกตรงนี้ไงแล้วหญ้ามันขึ้นเต็มมันถางไม่ออกก็เลยต้องถางออกหมดแล้วก็มาทำขอบให้ใหม่ เรียกว่า ครับ ลูกสมุนนะจ๊ะลูกสมุนเลี้ยงไว้เอาไว้กัดงูกัดอะไรได้เขาดูแลบ้านให้เราเราก็ให้ข้าวก็กินเช้าเย็นสองมื้อเขาก็อยู่กับเราได้นะคะ เมื่อก่อนมาใหม่ๆโอ้โหผอมเห็นซี่โครงเลยค่ะพี่พิมพ์ก็ให้อาหารอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็อ้วนตุ๊บปุ๊กแหละ ถ้าใครเคยดูแมวพี่พิมพ์ที่อยู่ต่างประเทศอันนั้นเขาจะมีตัวเดียวนะจ๊ะอันนี้มีอยู่สี่ตัวจ้ะไปไหนหมดเราก็ไม่รู้อากาศร้อนๆเขาก็จะไปหลบนอนตาม ต้นไม้นั่นแหละเนี่ยบ้านพี่พิมพ์ก็จะปลูกต้นมะม่วงอยู่สามสี่ต้น อากาศมันร้อนค่ะก็พยายามปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อทดแทนให้มีร่มเงา เอาไว้ อันนี้ก็อยู่ไปซ่อมแซมไปเพราะว่ามันแตกมันร้าวเราก็ค่อยๆไปว่าเดี๋ยวทำหลังคาหลังบ้านนี้แล้วก็จะ ค่อยปูกระเบื้องนะคะค่อยปูกระเบื้องทำไปทีละนิดทีละหน่อยจ้ะ เราไม่ใช่คนรวยมีกระตังทำงานไปก็ทำไปค่ะ เรื่อยๆเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุก